สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katiexbg นะคะกลับมาพบกับข้าวฟ่างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ quest Royale High กันนะคะ quest ที่เราจะทำวันนี้ก็คือ quest นี้เลยค่ะ เป็น quest ที่เรานะคะจะต้องเข้าไปพบกับครูใหญ่นะคะครูใหญ่ของโรงเรียน Royale High นะคะ เดี๋ยวจะเป็นไงตามข้าวฟ่างมาดูเลย โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไปที่ออฟฟิศก่อนนะคะ ออฟฟิศนะคะก็ไปทางนี้เลยนะคะ คือเดินขึ้นมาตรงบันไดเลยนะคะ แล้วก็ออฟฟิศก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศของ Royale High เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงออฟฟิศของ Royale High แล้วนะคะ ให้เราเดินตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องที่เราจะเข้าไปนะคะ เราก็เดินเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นหลอดตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จ quest สำหรับการมาห้องครูใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็จะ สำเร็จ quest แล้วนะคะ ค่ะ ห้องครูใหญ่นะคะ นอกจากที่เราเนี่ยจะได้ quest แล้วนะคะ ถ้าเราเข้ามาเนี่ย ข้าวฟ่างแนะนำนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มารับหีบนะคะ ให้มากดตรงกุญแจตรงนี้ค่ะ อันนี้ประตูก็จะเปิดออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ต้องกระโดดเพื่อไปรับหีบตรงนี้นะคะ อันนี้ข้าวฟ่างได้รับไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปทำ quest คลิปแรกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเป็น quest ต่างๆนะคะ ใน Royale High ที่ข้าวฟ่างรวบรวม แล้วก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะคะถามว่า quest แต่ละอันเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปออกมาอยู่นะคะ ที่เป็นสำหรับ quest Royale High ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ